ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ลุย ลุยมันลงไปพี่น้องผมครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพาพี่พา พาพี่พาน้องลุยลงไป ลุยมันเข้าไปบุกมันเข้าไป ไปหายามบ่วงพี่น้องผมหาอยากหากินเกินซอดแจ้งแล้วพี่น้องผมมื้อนี้ บ่าวมีมาสวยเนี่ยพุ่นอีเกิง อีเกิงเริ่มแหลมลงแหลมลงพี่น้องผม ตาเข้าบ่มียานพี่น้องเอ้าเขาเจ้ามีคนพี่น้องผมมีคนอยู่ข้างทางผู้ใดบ่ฮู้เดี๋ยวเบิ่งกัน พี่น้องผมมายังบ่ มายังบ่ฮู้พี่น้องผม ว่ามีบ่สามารถที่ฮู้ได้โตไผโตมันตีสี่ความความแนวนี้ว่ามีบ่ยุ่งบ่เกี่ยวนำพี่น้องเนาะ อาญาติพี่น้องผมเส้นนี้ว่ามีบอกตรงๆถ้าสมัยเป็นวัยรุ่นบ่มีผู้ใดกล้าอย่างมันบ่เป็นทางลาดยางแนวนี้มันเป็นทางอ่าดินทราย ผสมทางหินเอ้า ก่อนสิถึงก็ต้องจอดซะก่อนเดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญ อู้มีน้ำปลามีบ่ปลาปลาปลา ปลาบ่มี เออ แต่ละมื้อแต่ละเว้นบ้าวมีไปนี่บ่ธรรมดาพี่น้อง เอาอีเกิงเป็นแสงซอย นอกนั่นกะไปตามดวง แล้วแต่เฮาสิได้สิพ้ออีหยังพ้อแนวบ่ดีเฮาก็ขออนุญาตละเว้นไว้อย่า จาดอย่าใดให้เฮาตื่นให้เฮาตกใจ ให้พ่อหนูให้พ่อหนูขนแดงให้พ่อตาแนวดีๆเอาไป โอ้หมาอะไรพี่น้องผม นี่ว่าหมานี่ละขนลุกยาบโลดหมาอะไร วู้ วู้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ วู้ วู้ขนชิขนหัวลุกยาบโลดพี่น้องผม โอ้โหย เป็นแนวนี้วะ เดี๋ยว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  โอ้โอ้โอ้อีพ่ออีแม่เอ้ย วู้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  ผู้ใดบ่มันเป็นบ้ามีหน้าที่นี่บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่ามันเป็นจังได วู้ โอ้ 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 กระโพกกับบ่ทันแล้วบ่ได้เอามานำพี่น้องผม กระโพกกับบ่ทันแล้วบ่ได้เอามานำพี่น้องผม ไป ไปต่อเลย สไตล์บ้ามี สไตล์บ้ามีลุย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  เขาป้าเขาดงหายามบวงพี่น้องผม จริงๆแล้วคันสิเว้าตามหลักพี่น้องเขามาให้หน้ามันสิเป็นโคกเป็นป่าแนวนี้ อสรพิษก็หลาย บ้ามีขั้วเสียวกับโพกมา แต่เผอิญว่ากับโพกแต่งบ่แล้วมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น บ่แล้วจักเทื่อ ก็เลยจำเป็นจะมีแค่สมวก แต่ว่าก็ไปได้พี่น้องผมไปได้ด้วยใจของเฮาใจเฮาไปได้มันก็ไปได้พี่น้องผมทุกหม่องทุกบ่อน มา มันสิมีหยังอยู่ลุย เสียงควักรถเสียงควักรถเสียงควักรถ นี่พี่น้องผม นี่คือร่องรอยที่ลวดเบอร์สิบห้าเฮาขาดเนาะพี่น้องเนาะ ฟันใส่กันสองเส้น ซึ่งเอาบอกตรงๆว่าคันหนูมันสิกัดเข่าตัวครับมันสิกัดต้นเขา อ่าคันเป็นหนู ผูกมันสิกัดต้นเขาแล้วอันนี้มันเกี่ยวซื่อๆครับมันเกี่ยวบริเวณที่มันพังนี่ซื่อๆแล้วมันก็สิโดดไปยังสี่แหละนี่ นี่เจ้ามันสิไปใส่ละบ่หูเอา ปล่อยมัน นี่เขาเจ้ามาเกี่ยวหญ้าบาดมื้อยามมื้อแลงเขาเจ้าสิมาคู่มื้อนี่ แปลนเบิดเลย ประเด็นสำคัญคือบ่วงเฮาอยู่ไส อืมนี่ละ เป็นแปลกๆใจอยู่เย็นนี่ ไปไสก็บ่ได้ไป ค่ายากจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาบ่วงเจ้าของ นั่น นั่น หลังหนึ่งของข่อยไปไสล่ะ โอ้ยเนาะ เอามาวางไว้พี่ เอามาวางไว้พี่ อืม ของเฮามาวางไว้พี่พี่น้อง ไปพี่น้องผมเฮานี่ เป็นตะบ่คือครับแต่ก็ต้องไปจริงๆ หนูขนแดงชั่วแท้พี่น้องกังเว้นมายามบ้ามีว่านาสิชั่ว มันไปเกี่ยวหญ้าว่าบ้ามีก็บ่ได้ตั้งข้อสันนิษฐานอีหยังหรอกว่าว่าเพิ่นสิเอาสิใดเด้อเพิ่นมาเกี่ยวหญ้ายามมื้อแลง หมองเกี่ยวอยู่หมองมันขาดนั่นแหละ เอ้า ฟ้าแจ้งมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมพร้อมเพราะว่ามีหมาตัวหนึงอยู่นี่พี่น้องมันไหลบางหันเดี๋ยวเจอสมว ถือบ่ถืออยู่บ่อยู่มาลุ้นกัน ไปเฉียงใหญ่ปนอิ่ม ไปเฉียงใหญ่ปนอิ่ม อยู่บ่อุ้ย บอกแล้วสมวกนี่มันแม่นพี่น้องผม บอกแล้วสมวกนี่มันแม่น บอกแล้วสมวกนี่มันแม่น เบิ่งเอา เบิ่งเอา ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา ไป ปลา ปลาพี่น้องผมปลา ปลาบักหลายเลย แต่ว่าเป็นปลาซิว แต่ว่าเป็นปลาซิว นี่นี่นี่ ห้อมหาเอียนคือว่าหาปลาไหลอยู่พี่น้อง ห้อมหาเอียนคือว่าหาปลาไหลอยู่พี่น้อง น้ำไหลน้ำไหลน้ำไหล บ่มีปลาแล่นออกมาเนี่ยบ่ฮะ นี่มีแต่ปลาซิวพี่น้องผมแต่ปลาซิว มีปลาไหลเลยบ่มีปลาไหลเลย ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับมาอีกแล้วมาต่อภาคสองกันเลยหลังจากที่เขาไปอันนี้บ่ขายหยังบ่ครับผมนี่
อ๋อก็มาฮอดจ้า
หอกมาฮอดคุณแม่ได้ได้ได้ของมาหลายอยู่คุณแม่ได้ของมาหลายอยู่ตลาดอ่าสร้างๆเนาะพี่น้องเนาะสร้างๆไส้มุ่นยโสธรพี่น้องผม ได้บักพริกมาเป็นสอบพี่น้องผมได้บักพริกมาเป็นสอบ ของคุณแม่เพิ่น อันนี้อันนี้เป็นอีหยังบุนี่ครับอุ้ยตายขนมครกพี่น้อง โอ้ขนมครกมาแตาเสาเลยพี่น้องผมบ้ามีต้องเบิ่งว่าบ้ามีมีเงินจักบาทนาทีนี่ ถุงมือเจียวเขาก็มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบบาทเฮาสิสามารถซื้อสิ้นได้จักโลบ่พี่น้อง ถุงมือเกือบ น่าสนใจตลาดก็เริ่มจากใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เพิ่นคลายล็อกปลดล็อกให้เฮา บ่าวมีมาก่อนก่อนสิอ่า ก่อนสิพาลูกพาหลานไปฉีดวัคซีนนะครับเนาะ อืม โอ้ยคู่ละสิบบาทก็พอเอาอยู่แล้วเนาะเอ้ย อันอันนี้ก็สิบซั่นบ่นี่ สิบบาททุกอย่างแม่นบ่ แม่คันฟังนี่สิบบาทข้อยสิเอาข้อยสิยอมอดเขาข้อยสิเอาทบเกือบ
จ้าละละสิบบาท
อืม
สิบบาท สิบสิบนี่
ใช่ก่อ อืมมียี่สิบบาท แต่มันคือกันอยู่คันไล่คือกันบ่เอาดิเอาคนละไล่นะ ได้ซบเกือบพี่น้องผม คือกันอยู่ครับ
หลายอยู่ดอกบ่คนละหลายอยู่
อืมเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แหละมีมีอ่า บ้ามีแนะนำด้วยครับเด้อ ครับสวัสดีครับบ้ามีแนะนำว่าถ้าเขามีเงินยี่สิบบาทคันเขาบ่ซื้อหยังกินเอาถุงเท้าไปต้มพี่น้องผมต้มใส่ข้าวหัวใกล้ใบขีกตูดดีๆสด ต้มซบเกลือมแล้วบ่ซื้อหยังกินนั่นเด้เดี๋ยวจังไดได้ เอาไปครับผม มันก็ซ้ำบาทว่ามีพี่น้องผมเส้นได้พี่น้องผม เส้นเอา อุ้ยเขียงหมูไม่แล้วมาท่านพี่น้องท่านถูกย่างตับไตใส่โพน ฮะ ตับไตใส่โพนโดยบ้าวจันดาไม่ยืมเนี่ยเป็นหยังคู่บาทจักลอย
มีเท่านี้แหละทงก็ได้
อืม เอ้ยจกเงินลอยเงินล้านใส่กันเลยเอาไต้หมอแบดเฮ็ดหยังล่ะผู้ขากระไดโอ้ยเนาะ
เอาสองหู
เอเรียบข้าวเดียวดิพี่น้องนี่ นี่บ้ามีมาเศร้าซื่อๆอันนี้ถือว่าข้าวเดียวเบิดแม่นบ่ครับผมนี่ จ้าเว้าเลยข้าวเดียวบ่ถึงชั่วโมงหนึงทุกอย่างสิอันตรธานหายไปพี่น้องผม
ยังเลือกได้
ครับผมห้านาทีแล้วแต่ว่าบ่เกินชั่วโมงหนึ่งพุ่นเด้คุณแม่ ครับผมเป็นเขียงหมูที่สุดยอดอีหลีอันนี้ข้าวไหม้ของผู้ใดล่ะ หน่อไม้หน่อมีก็มีหน่อไม้ไผ่ป่าต้มอ่ะมันสั่งมีหน่อไม้กินได้พี่น้องยามนี้ หึ คือมีหน่อไม้ หน่อไม้กินก็มีพี่น้องผมบักกะทกโลกนี่ข้าวไหม้ ข้าวไหม้ล้วนๆพี่น้องผมกิโลหนึ่งจักบาทบ่ฮู้เทิงข้าวเจ้าข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวแน่นอนไปเฮ็ดบังข้าวหลามมึงเด้เนาะครับเนาะ เฮ็ดบังข้าวหลามมึงเด้ ใส่ลาบก้อยซอยเสียนี่ก็ได้ ห้าบาทปานได้ฟรีคนหนีบ่เบิด อืม ปลาแดกก็ยังสบละซาวเก่าเนาะคุณแม่ ปลาแดกสบละซาวคือเก่าส้มปลาน้อยก็มีเด้มื้อนี้บุ้ยตลาดตอนตีห้านี่มันคือม่วนกรุบทีบอยู่ว่ะ ส้มปลาน้อยพี่น้องผมส้มปลาน้อย
สมปะน้อยสมปะน้อยแซ่บเลี่ยมือ
ส้มปลาน้อย เลียมือแน่นอนครับ โป้มือขาวเบิดบ่ต้องห่วง
ว่าจะ ว่าจะมันว่าจะมันสิเลี่ยพร้อม
กลัวเฮาก็ไปตำกินกับปิ้งกบกับบองนี่ก็เอาไปแลกสร้างเอา ครับบักฮุ่งสุกกับปู เอาอันนี้บักม่วงก็มีสมุนเนี่ยบักม่วงอยู่บ่
บักซีดา
โอ้บักซีดา อ่าบ้า
ซีดาไรเม็ดนี่
บ้ามีตีไปเป็นว่าบักม่วงมันบ่แม่นเป็นบักซีดาไหลเมล็ดเนาะครับเนาะไหลเมล็ด แล้วก็นี่ก็เป็นปู
ซีดาบ่มีใน
อันนี้เป็นกระปูของเพิ่นดอกนี่ อันนี้มาหาหาท่านี่เป็นปลาแดกพี่น้องผมเป็นปลาแดกหลังจากไปเที่ยงปลาได้ปลาตัวเดียวคุณแม่นิ้วหมก ไก่ หมกไก่พี่น้องผม หมกไก่แล้วก็เฮ็ดพะโล้พร้อมบ่เอง เฮ็ดพะโล้พร้อมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไก่ทอดที่ ที่ข้าวเดียวเบิดคือกันพี่น้องผมเป็นมาตรฐานของตลาดนี่คันไก่ทอดเบิดหมูเบิดรับรองว่าบ่ไอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอีหยังพี่น้องผม อุ้ยตายบ่เคยกินขอซิมคุณแม่
เศษเศษ
บ่บ่เคยกินบ่เคยกินครับผมบ่เคยกินโอ้ยตายพี่น้องผม ลองซิมเบิ่งก่อน ครับ <laughs> อืมเจ้านี่มาอีกแล้วพี่น้องผมผลไม้คุณภาพเนาะพี่น้องเนาะ ผลไม้คุณภาพ แล้วก็อ่า อันนี้บักบักอีหยังบุนี่บ่ฮู้ สละ บ้ามีนึกว่าปาล์ม บักสละว่าครับ อืม ลำไย อือหือ อืมเอาไปตำใส่หนกมึงเด้เนาะ โลเท่าไหร่ล่ะมะม่วงครับผม โอ้ยถือกปานได้ฟรีพี่น้อง ถือกปานได้ฟรีตำใส่บักม่วงดีๆบัก นี่ก็บักบักเขียบ บักเขียบครับผมส่วนทางพุ่นเฮาเพิ่นอาเพิ่นห้อมจัดตั้งอยู่พี่น้องผมเป็นเสียในไม่ยิ่งบ้ามีคือสิใส่บ่ได้ดอก น่าจะก็ได้คือกันแม่นบ่พ่อค้า แกงผักขี้เหล็ก อืม แกงผักขี้เหล็กพี่น้องผม อืมแจ่ว
กี่ร้อนก็มีนะครับ
ครับผม ข้าวต้มผัดแม่นบ่ข้าวต้มผัดข้าวต้มผัดเนาะคุณแม่เนาะต้นหอมข้าวต้มผัด
ครับผมทางนี้ครับ
เอาดอกไม้ต้นไม้บ่ครับผม
ทางนี้ของสนครับ
ครับผมของของหยังครับ
อ่า ไอ สนครับ
ครับของสอนอ
อ่าสนเนาะ
สอนอคือ
มีผักกาด
ครับ
แล้วก็ผักบุ้งแล้วก็
ผักผักบุ้งผักกาด
อ่าแล้วไม่
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบเนาะครับสวยๆงามๆ
เขียวครับผมโอ้ปลูกผักเกินได้ขายเนาะ
ครับผมปลูก
บ่าวสมใจนึกของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมบ่าวสมใจนะ
กี่ร้อนขายจังไดนี่ปกติมันคือว่าล่าสุดตัวละสองบาท
เออ ตัวละสองบาทเลยครับ
ตัวละสองบาทพี่น้องผมถือปานได้ฟรี
ลองเบิ่งครับ
โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย ครับพี่น้องผมไก่ตัวละร้อยพี่น้องผมไก่บ้านดีๆเท่ๆตัวละร้อยบาท
วิวไปเบิดวิวไปเบิด
กับบ่จักคำว่าครับผมเขามาได้เขามาได้ต้มยำตำแกงซุปบักมี่
ตัวบะหมี่ก็มี
ซุปบักมี่ตลาดแตกหลังจากที่เขาว่าได้ไปมาดวนทุกวันอังคารเนาะคุณแม่เนาะ อ่าทุกวันอังคารบ่าวสมใจนึกบอกว่ามาพบมาพ้อกันอยู่ตลาด
ครับผม
อืม น้องไม่สดอีกอย่างอันสนใจแต่กี่รอดนี่ละเย็นนี่
ดูวันอังคารด้วยกันแหละครับ
อืมพี่น้องอยู่นี่จักตัวครับ
งาม งามครับจักตัวอันไม่ป้า
ยัง
กี่ร้อนจักตัวนี่
กี่ร้อน
ที่ร้านอยู่หันเช่าหกเช่าเจ็ดตัวเขาสิขายสี่สิบบาทหนึ่ง
โอ้มันจะขายสี่สิบบาทอ
อ่าถุงนี่สี่สิบบาทเลยครับเด้อคนมาเด้อ
ืมเฉลี่ยตัวละบาทกว่า
ดอกมันไกลอยู่
อืม
ขัวมันมั่นพี่น้องผมขัวมันมั่นแซ่บๆเอาไปเป็นเงีย
กายอยู่กายอยู่
บ่หลายมันบ่หลาย
เอออย่าเพิ่งไปเป็นเนี่ย
เอาไปเป็นเงียไปใส่ตังบาน เอาแล้ว สมพักพี่น้องผมเรียกว่าเอ็นนี่อีกในหนึ่งก็คือเปรี้ยวผักเองกล้องเขา สี่สิบห้าสิบบาท อืม
ปลาทู
ปลาทูพี่น้องผม โอเคไม่คนเดิมแซนด์วิชเฮากะมา ฟังทางนี่คันเดาผมเป็นตึงแน่เนาะครับเนาะประมาณเศร้าหาบาท
เก้าห้าบาท
เศร้าหาเนาะพี่น้องผมเนาะถ้าเป็นฟังนี่ก็
เก้าบาท
เศร้าบาทพี่น้องผมอันนี้ก็แซนด์วิชเหมือนเดิมคือเก่าแซ่บคู่มือพี่น้องผม
เออของ คุณอำคุณอำ
แซ่บคู่มือ อ่า สิบบาท สิบบาทปานได้ฟรีอือหือ บักบวบ บักบวบเจ้าบ่ อืมโอ้บักบวบแม่ตัวลูกอืมบักบวบแม่ตัวลูกเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นบักหวบบ่บ่แม่นบักบวบหัวเป็นบักบวบแม่พี่น้องผม
โอ้มันอยากกินต้มปลานิ่น
แม่ผู้ใหญ่ได้หยังครับผม
ได้ปลาได้ก้อยปลา
โอ้มันตกพอดีตกตรงบ่แม่ผู้ใหญ่
อันตรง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 
โอ้จักบาทล่ะถุงหนึ่ง
สามสิบบาท
สามสิบบาทโอ้ยปานได้ฟรี สามสิบบาทปานได้ฟรีพี่น้องผม เบิ่งเอา
อื
ครับ สิบบาทปันได้ฟรีพี่น้องเอ้ย ปลาตกตรงบัดตรงบ้าวมีคือบ่มีงามๆแนวนี้แน่วะ หึบัดตรงบ้าวมีคือบ่มีงามๆแนวนี้มาตาเลียใจแท้
ไปเห็นบักอ้อหัวใส่
บักเอาหัวบ่ครับ
ครับ
อยู่ข้างโรงเรียนว่าสิไปเบิ่งเห็น
เห็นได้เรียนอ่ะ
โอ้ยก็นั่นแล้วก็โค้งนั่นคักๆนั่นแหล้ว
โอ้ไปตะยะอันนี้ก้อยปลาจ้ะ ก็บอกไปตะยานนะคะ
บอกว่าห่ออีหยังบัด
บักอ้อหัวบักผีหลอกคักๆนั่นแหล้ว
อ๋อหัวอยู่เทิงโรงเรียนเนาะ
เฮ้ยเราบอกไป
เขาถ่ายมากับเขาไปเบิ่งเอาเขาไปเบิ่งเอา
อันนี้บักพ่วงเสียพ่วงอ้อหัวค่ะไง
เฮ้ยมันดีจังได๋เรา
นั่งเวียดอันอยู่ใน
อยู่
สถานีตำรวจ
เทิง อืม
เอ้ยไปหามหลายก็
อีหยัง
อืมเสียง
เห็น
ที่หลอกหัว
ในไก่ บักอหัว
เรียกว่าไทยอยู่ตกมาจะบ่เห็นหรอ
แกงปลา
อ๋อคุณแม่อ้าวคุณแม่พี่เส้นออกมา
จ้า
บอกอ้อหัวนั่งเบียดอันนี่อยู่นั่นแหล้วบอกอ้อหัวเสียข้อแบบอยู่ในหนังข้าวผัด
แกงปลาขัวไก่ลาบไก่
เดี๋ยวเราแบดยังอันเงียบๆกันเห็น
ลาบไก่บ้านประจำ
นั่งเบียดอยู่
คุณแม่ขายดีเฮ็ดนี่ก็เป็นเฮ็ดขอนขาวพี่น้องผมศพละเศร้าเนาะครับเนาะ ศพละเศร้าบาท
โตวัดหัวเราดิคน
จ้า
ครับของเจกุลกองเฮา สวยงามไปย่างดีบ้าวดีค่าเกี่ยวเขาเด้อครับเด้อผู้ใดอยากกินขัวหนูคือสิเลี้ยวแล้วล่ะครับ เลี้ยวแล้วขัวหนูปีนี่ อีหยังล่ะครับบักบักบักแป้ง ผลกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย
เบ้าดีก็มาสั่นก็บอกอ้อหัวโอ้บอกอ้อหัวว่าซั่นบอก
<laughs> นั่นพี่น้องผมข้าวเดียวแปรรูปข้าวเดียวหมู ไปแล้วประมาณอ่าสามสิบโลขาดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขาดไปแล้วพี่น้องผมปลาหยัง
ปลานิ่น
ปลานิ่น เอาสามอันนี่ละ หนึ่งสองสามอ่าเกี่ยวเขาดอห้อมในเกี่ยวแล้วล่ะเดี๋ยวเอามาให้กินอีกพี่น้องผมกินฟรี <laughs> ของฟรีคนมากหลายเอานี่แหละครับเนาะเอา เดี๋ยวไปจกออกด้วยล่ะ ก็ไหนมันสามสิบ สามสิบ
อืมสาม
โอ้ยมันก็ใหม่ห้าวโพดมันสุกบ้านหรอคุณแม่ ไก่บางหันไก่เอาหมูสองครับ เอา
เหลือบ่น้ำมันไม่ย่างดี
อืมเป็นสี่สิบบาทได้ ไปพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาแย่ท่าท่าที่บ่สุภาพที่ว่าไปบ้ามีขอโทษขอไปพี่น้องเด้อฝากกันคลิปหน้าครับทุกวันอังคารเฮาพ้อกันบรรยากาศซื่อมื่นแบบนี้ปกติบ้ามีสีบ่ว่างเฮ็ด แต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจเพราะว่าเฮาประมาณสองเดือนแล้วนะพี่น้องเนาะบ่ได้ตะลุยตลาดแตกกันเลย ขอบคุณครับสวัสดีครับ อังคารหน้าเจอกันใหม่